ครับวันนี้เราก็มานำเสนอนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับงานที่เรารับผลิตให้ลูกค้านะครับ ปกตินะครับเราจะเสนอเป็นงานป้ายนะครับงานพิมพ์ งาน สติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับสิ่งที่เราผลิตนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คืองานพิมพ์เสื้อนะครับตัวนี้จะเป็นเสื้อ cotton นะครับสกรีนระบบ DTF นะครับหรือว่า DFT นะครับ Direct Film Transfer นะครับตัวนี้เสื้อนะครับจะเป็นเสื้อ cotton เกรด A เลยนะครับ ข้อแตกต่างนะครับจากที่อื่นนะครับเสื้อเรานะครับจะไม่มีตะเข็บด้านข้างนะครับเดี๋ยวกับไม่มีตะเข็บด้านข้างนะครับแตกต่างยังไงหนึ่งนะครับก็คือเวลามีตะเข็บด้านข้างนะยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะคือเวลาเราใส่เนี่ยถ้าเย็บไม่ดีนะครับหรือผ้าไม่ดีนะครับก็จะทำให้เรารู้สึก ระคายเคืองนะครับด้านข้าง นะครับตรงระหว่างเอวตรงนี้ได้นะแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นทอทั้งตัวนะครับจะไม่มีตะเข็บข้างอันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งนะสองก็คือเราจะใช้ผ้านะครับ cotton เกรด A เลยสำหรับงานทุกเกรดนะครับที่เราผลิตออกไปนะครับจะเป็นงานพรีเมียมก็คัดเกรดมาแล้วนะครับกว่าจะเจอนะครับโรงงานนะครับสำหรับผ้าเกรดนี้นะครับก็หามาหลายโรงงานเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ผ้าที่โอเคนะครับการตัดเย็บที่โอเคนะครับก็คัดสรรมาให้ลูกค้าอย่างดีนะครับสำหรับเสื้อล็อตนี้นะครับเป็นของต้นกล้านะครับแห่งแสงธรรมนะครับผลิตล็อตแรกนะครับไป220ตัวนะครับก็สั่งสีขาวนะครับแล้วก็สีดำนะครับก็มีแขนสั้นด้วยนะครับแขนยาวด้วย นะครับก็ผลิตนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับถ้าลูกค้าใช้ด่วนนะครับเราก็สามารถผลิตได้ภายใน1วันนะครับกำลังการผลิตนะครับของเราก็อยู่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ตัวนะครับก็มีแพคเกจจิ้งให้เรียบร้อยนะครับก็ใส่ถุงใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เลยนะ เราสามารถนำไปแจกอะไรได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีถุงใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แยกไซส์แยกลายออกให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สอบถามนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ หรือโทรสอบถามผมโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะครับก็เรามีผลิตหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อ cotton นะครับสกรีน DTF เสื้อพิมพ์ลายนะครับเสื้อ hood เสื้อเชิ้ตนะครับแล้วก็เสื้อ cotton ต่างๆนะครับเสื้อไมโครต่างๆเสื้อโปโลเสื้อยืดคอกลมคอวีนะครับเรามีให้เลือกหลายแบบนะครับวันนี้เรามาแหวกแนวหน่อยนะครับจากที่เรามางานป้ายนะครับวันนี้เรามางานเสื้อบ้างนะก็ลูกค้าจะได้รู้ว่าที่ร้านเราผลิตอะไรบ้างนะครับ ผมก็ทำหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกงานป้ายงานสติกเกอร์งานไฟ neonflex นะครับอันนี้ก็จะเป็นงานเสื้อ เราก็ผลิตเหมือนกันนะครับที่ร้าน ครบวงจรนะครับก็ว่าได้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามนะครับ add ไลน์ หรือว่าส่งแบบมาก่อนนะครับให้เราประเมินราคาได้นะครับถ้างานด่วนก็ 1-2 วันถ้าคิวว่างนะครับถ้างานไม่ด่วนก็ประมาณ 3-7 วันนะครับแล้วแต่ลูกค้านะเหมือนล็อตนี้นะครับ220 ตัวก็ 2-3 วันเสร็จนะครับจริงๆไม่มีคิวหรือคิวเราว่างนะครับก็ผลิตได้ภายใน 1 วันเลยนะครับสำหรับ200 ตัวนะครับเพราะว่าเครื่องเราสามารถรองรับงานได้ 1-2,000 ตัวต่อวันอยู่แล้วนะครับโอเควันนี้ขออนุญาตแนะนำเท่านี้ครับ